เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรกันแน่ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ มันเหมือนมีเครื่องยนต์กลไกขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็น คอยทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลาเลยนะครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาลองเปิดฝากระโปรงของเครื่องยนต์ที่ว่านี้กัน หรือที่เรียกกันว่ารายได้ประชาชาติ เพื่อส่องดูให้รู้กันไปเลยว่า ข้างในเนี่ยมันมีชิ้นส่วนอะไรทำงานอยู่บ้าง คำถามนี้อาจจะดูยิ่งใหญ่ไปหน่อยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่ามันส่งผลโดยตรงกับชีวิตเราทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสในการหางาน เงินเดือน หรือแม้แต่คุณภาพชีวิตของเราเอง การทำความเข้าใจว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยไปได้สุดทางแล้วหรือยัง จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยล่ะครับ และเพื่อจะตอบคำถามเมื่อกี้ได้เนี่ย เราต้องรู้จักกับเครื่องมือวัดตัวนี้ก่อนครับ นั่นก็คือช่องว่างรายได้ประชาชาติ หรือ เอ็น ไอ Gap พูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ มันก็คือระยะห่างระหว่างจุดที่เรายืนอยู่ กับจุดที่เราควรจะไปถึงได้ ถ้าเราใช้ทรัพยากรทุกอย่างแบบเต็มที่ เช่น ทุกคนมีงานทำ โรงงานทุกแห่งผลิตเต็มกำลัง แน่นอนว่าช่องว่างนี้ยิ่งแคบเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ และนี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่นักเศรษฐศาสตร์ระดับตำนานอย่างจอห์นเมนาร์ดเคนส์พยายามหาทางแก้ไข เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่ามันมีช่องว่าง อยู่เป้าหมายก็เลยชัดเจนขึ้นมาทันทีเลย นั่นก็คือ เราจะปิดช่องว่างนี้ยังไงทำยังไงให้รายได้ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย มันวิ่งไปแตะศักยภาพสูงสุดของประเทศให้ได้ นี่คือภารกิจหลักของนโยบายเศรษฐกิจเลยครับ แล้วเราจะปิดช่องว่างที่ว่านั่นได้ยังไง เคนส์ให้คำตอบที่พลิกวงการมากครับ เขาบอกว่ากุญแจสำคัญมันอยู่ที่ความต้องการใช้จ่าย หรือถ้าพูดบ้านๆก็คือ ความอยากซื้อของคนทั้งประเทศนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายของประชาชนอย่างเราๆ การลงทุนของบริษัท หรือการใช้จ่ายของรัฐบาล ความต้องการพวกนี้แหละที่เป็นตัวจุดระเบิดเครื่องยนต์เศรษฐกิจ ไม่ใช่แค่ตัวเลขยอดขายที่เกิดขึ้นจริง สมการที่เห็นอยู่เนี่ยแหละครับ คือพิมพ์เขียวของเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่ว่า มันมีชิ้นส่วนหลักๆ อยู่ไม่กี่ชิ้นเองครับ C คือการบริโภคหรือการใช้จ่ายของเราๆท่านๆ I คือการลงทุนของบริษัท G คือการใช้จ่ายของรัฐบาล แล้วก็ X ลบ M คือการค้าขายกับต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะมาถอดดูทีละชิ้นส่วนกันเลยครับ ว่ามันทำงานยังไง มาเริ่มกันที่ชิ้นส่วนที่ใหญ่และสำคัญที่สุดของเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งก็คือเงินในกระเป๋าของเราทุกคนนั่นเองครับ การบริโภคหรือการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันของเรา เรามาลองดูข้อมูลในตารางนี้กันก่อนนะครับ สังเกตที่คอลัมน์แรก วาย ดี หรือรายได้สุทธิหลังหักภาษี พอมันเพิ่มขึ้นจากศูนย์ไปเรื่อยๆ จนถึง ห้าร้อย ลองเหลือบไปดูที่คอลัมน์ C หรือการบริโภคสิครับ มันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยจาก ร้อย เป็น ห้าร้อย นี่คือพฤติกรรมพื้นฐานของคนเราเลยครับ ยิ่งมีเงินมาก เราก็ยิ่งใช้จ่ายมาก แล้วก็มีเงินเหลือออมมากขึ้นด้วย สังเกตจากคอลัมน์ S หรือการออมที่ก็เพิ่มขึ้นตามมาเหมือนกัน สิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์ทำต่อก็คือ เปลี่ยนข้อมูลพฤติกรรมที่เราเห็นในตารางเมื่อกี้ ให้กลายมาเป็นสูตรคณิตศาสตร์ง่าย ๆ แบบนี้แหละครับ สมการนี้บอกอะไรเราเยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะเจ้าเลข ร้อย กับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ วาย ดี เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับว่ามันหมายความว่าอะไรกันแน่ สมการเมื่อกี้นะครับ มันแบ่งการใช้จ่ายของเราออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกคือ การบริโภคอิสระ หรือเลข ร้อย ในสมการ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถึงแม้เราจะไม่มีรายได้เลยสักบาท เราก็ยังต้องกินต้องใช้ใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่จำเป็น ส่วนที่ สอง คือ การบริโภคตามรายได้ หรือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ วาย ดี มันก็คือส่วนที่เราจะใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ทุกๆ บาทที่เรามีรายได้เพิ่มเข้ามานั่นเองครับ ไปกันต่อที่ชิ้นส่วนสำคัญชิ้นถัดไปของเครื่องยนต์เศรษฐกิจของเราเลยนะครับ นั่นก็คือการลงทุนของภาคธุรกิจ อย่างเช่น การสร้างโรงงานใหม่ หรือการซื้อเครื่องจักรเพิ่มครับ การลงทุนของธุรกิจเนี่ยก็มี สอง ส่วนคล้ายๆ กับการบริโภคของเราเลยครับ ส่วนแรกคือการลงทุนอิสระ อันเนี้ยคือการลงทุนตามแผนระยะยาวที่ไม่สนว่าเศรษฐกิจตอนนี้จะดีหรือไม่ดี เช่น การสร้างสะพาน โครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ ส่วนที่ สอง คือการลงทุนตามรายได้ อันนี้จะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเศรษฐกิจดี เช่น บริษัทเห็นว่ายอดขายพุ่ง ก็เลยต้องซื้อรถกระบะเพิ่มเพื่อส่งของให้ทัน แบบนี้แหละครับ และนี่ก็คือสมการที่สรุปพฤติกรรมการลงทุนครับ I คือการลงทุนทั้งหมด เลข ห้าสิบ ในที่นี้ คือส่วนที่เป็นอิสระ หรือการลงทุนตามแผนระยะยาว ส่วน ศูนย์จุดหนึ่ง Y ก็คือส่วนที่เพิ่มขึ้นตามรายได้ประชาชาติหรือ Y จะเห็นเลยนะครับว่าการตัดสินใจของภาคธุรกิจเนี่ยก็มีทั้งส่วนที่วางแผนไว้ล่วงหน้า กับส่วนที่ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ปัจจุบัน เอาละครับ นอกจากครัวเรือนกับภาคธุรกิจแล้ว ยังมีผู้เล่นรายใหญ่อีกรายหนึ่ง ที่มีอิทธิพลโดยตรงต่อเครื่องยนต์เศรษฐกิจของเรา นั่นก็คือ ภาครัฐนั่นเองครับ ภาครัฐเนี่ยเขามีเครื่องมือหรือคันโยกสำคัญ สาม อย่างในการควบคุมทิศทางเศรษฐกิจครับ คันโยกแรกคือการใช้จ่ายโดยตรงหรือ G อย่างเช่น การสร้างถนน คันโยกที่ สอง คือเงินโอนหรือ R เช่นเงินบำนาญสวัสดิการต่างๆ และคันโยกที่ สาม ก็คือการเก็บภาษีหรือ T ซึ่งก็คือรายได้ของรัฐบาล จุดที่น่าสนใจก็คือ คันโยก สอง อันแรกเนี่ย การใช้จ่าย G กับเงินโอน R ส่วนใหญ่แล้วจะถูกกำหนดโดยนโยบายครับ คือรัฐบาลเป็นคนตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเศรษฐกิจตอนนั้นจะดีหรือร้ายยังไง ดังนั้นมันจึงมีลักษณะเป็นแบบอิสระ หรือที่เรียกว่า autonomous ครับ แต่คันโยกที่ สาม หรือภาษี T เนี่ยจะต่างออกไปหน่อยครับ มันมีทั้งส่วนที่เป็นอิสระ อย่างเช่น ภาษีที่ดินที่ต้องจ่ายเท่าเดิมทุกปี แล้วก็มีส่วนที่ขึ้นอยู่กับรายได้ด้วย เช่น ภาษีเงินได้ ที่พอเรามีรายได้มากขึ้น รัฐบาลก็จะเก็บภาษีได้มากขึ้นตามไปด้วย สมการนี้เลยสะท้อนความเป็นจริงได้ดีมากๆเลยครับ มาถึงส่วนประกอบชิ้นสุดท้ายของเครื่องยนต์เศรษฐกิจของเราแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราจะเชื่อมเศรษฐกิจในประเทศของเราเข้ากับเศรษฐกิจโลก ผ่านการส่งออกและนำเข้าครับ มาดูฝั่งส่งออกหรือ X กันก่อน ลองคิดดูนะครับว่าสินค้าไทยจะขายดีหรือไม่ดีในต่างประเทศ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของประเทศลูกค้าเป็นหลักใช่ไหมครับ ไม่ใช่เศรษฐกิจบ้านเรา อย่างเช่น ถ้าเศรษฐกิจอเมริกาดี เขาก็อาจจะสั่งซื้อทุเรียนจากเราเยอะขึ้น ดังนั้นในมุมมองของแบบจำลองนี้ การส่งออกจึงเป็นตัวแปรอิสระ ที่เราควบคุมโดยตรงไม่ได้ครับ ส่วนการนำเข้าหรือ M เนี่ยจะกลับกันเลยครับ มันขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของเราโดยตรงเลย เมื่อเศรษฐกิจในประเทศดี คนมีรายได้เยอะขึ้น เราก็อยากซื้อของจากต่างประเทศมากขึ้นใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ หรือรถยนต์ยุโรป ดังนั้นการนำเข้าจึงมีทั้งส่วนที่จำเป็นต้องนำเข้าอยู่แล้ว ซึ่งเป็นส่วนอิสระ และส่วนที่เพิ่มขึ้นตามรายได้ของเราด้วย ตารางนี้แสดงให้เห็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากเลยครับ ลองดูที่ Y หรือรายได้ประชาชาติ ตอนที่ประเทศเรายังมีรายได้ไม่สูงมากเนี่ย เราจะส่งออกมากกว่านำเข้าทำให้ดุลการค้าหรือ X ลบ M เป็นบวก แต่พอเรารวยขึ้นเรื่อยๆ รายได้ Y เพิ่มขึ้น ความอยากซื้อของนอกของเรามันโตเร็วกว่ายอดส่งออก จนในที่สุดดุลการค้าก็พลิกกลับมาติดลบ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากในหลายประเทศที่กำลังพัฒนาเลยครับ เป็นเหมือนดาบสองคมของการเติบโตทางเศรษฐกิจเลยทีเดียว เอาละครับ เราได้แยกชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เศรษฐกิจออกมาดูกันทีละชิ้นแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะนำทุกอย่างกลับมาประกอบร่างกันอีกครั้ง เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่า อะไรคือสิ่งที่กำหนดรายได้ของประเทศเราจริง ๆ สไลด์นี้คือบทสรุปหัวใจของแต่ละชิ้นส่วนครับ การบริโภคหรือ C ถูกขับเคลื่อนด้วยเงินในกระเป๋าของเรา การลงทุนหรือ I ถูกขับเคลื่อนด้วยความเชื่อมั่นและภาวะเศรษฐกิจ ส่วนภาครัฐและการค้าระหว่างประเทศ ก็มีปัจจัยขับเคลื่อนที่ต่างกันไปอย่างที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดครับ และในที่สุดเราก็ได้สมการฉบับสมบูรณ์ของเครื่องยนต์เศรษฐกิจออกมาแล้วครับ ลองมองดูดีๆนะครับ แต่ละวงเล็บก็คือแต่ละชิ้นส่วนที่เราเพิ่งถอดดูกันไปเมื่อสักครู่นี้เอง ไม่ว่าจะเป็นการบริโภค การลงทุน ภาครัฐ และการค้าระหว่างประเทศ ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นบทสรุปพฤติกรรมทางเศรษฐกิจของคนทั้งประเทศ อยู่ในสมการเดียว ผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่สำคัญมากข้อนี้ครับ ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งรัฐบาลตัดสินใจลดภาษี ซึ่งจะไปเปลี่ยนตัว T ในสมการ หรือถ้าจู่ๆความเชื่อมั่นของนักลงทุนลดลงฮวบฮาบ ซึ่งจะไปกระทบตัว I มันจะส่งผลต่อเครื่องยนต์ทั้งหมดนี้ยังไง การเข้าใจโมเดลนี้จะช่วยให้เราอ่านข่าวเศรษฐกิจได้สนุกและลึกซึ้งยิ่งขึ้นเยอะเลยครับ ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ